ทุกคน ลุงกาสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมากินแจ่วฮ้อนนะครับ แจ่วฮ้อนอีเจ้ อิเจ้แจ่วฮ้อน ทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านอิเจ้แจ่วฮ้อนนะครับหน้าร้านอิเจ้แจ่วฮ้อนนะครับ ทุกคนนะทุกคนนะทุกคนนะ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 โอเคนะครับ ทุกคนนะเขามี คิว อาร์ code ให้เราสแกนสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกสินค้าว่าเราจะกินอะไรดีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวสั่งออเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน ครับทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อาหารก็มาส่งแล้วนะครับนะ เป็นหมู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 นะครับนะอันนี้ก็เป็นหมูนุ่มนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยนะ โอเคครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับโอเคตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาทานแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับก็ ก่อนที่เราจะมาเที่ยวมาเที่ยวก็นะถามข่าวถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมครับก็ ขอให้ทุกคนสบายดีนะมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับมา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนแจ่วฮ้อนด้วยกันนะครับ กินแจ่วฮ้อนน้ำกันเด้อครับแซ่บ
โออิชิ
อร่อยมากทุกคน ปีกไก่ครับทุกคน ปีกไก่ทอด อร่อยมาก ทอดแบบแห้งๆนะ อืม หมูทอด ใส่เข้าไป
โออิชิ
แจ่วฮ้อนนะครับแจ่วฮ้อนมีขนมจีน น้ำยากะทิด้วยนะครับ ขนมจีนน้ำยากะทินะครับทุกคน แซ่บ อร่อยฉันคิดว่าอร่อยมาก
อร่อย ฉันคิดว่าอร่อยมาก
ขนมจีนน้ำยากะทิกินกับไก่ทอด อร่อย วันนี้นะครับพาทุกคนมากินแจ่วฮ้อนนะครับ ชื่อร้านอิเจ้แจ่วฮ้อนนะครับ ทุกคนก็ แซ่บๆเจียวๆอร่อยมากนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บโต๊ะกวาดโต๊ะก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะอิ่มแล้วนะครับทุกคนนะ อร่อยมากแซ่บนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ มีไก่ทอดหมูทอดนะครับ ตำผลไม้นะครับ ตำปูปลาร้านะครับ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยากะทิขนมจีนน้ำยา ลาวหรือน้ำยาอีสานนะครับนะก็ หลายอย่างเลยสลัดก็มีนะครับนะแล้วก็มีพวก น้ำจิ้มอะไรหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนนะวันนี้อิ่มมากเลยนะครับทุกคนนะก็ขอตัวขออนุญาตก่อนนะครับ ทุกคน